เอาตัวรอดในหน้าหนาวในประเทศญี่ปุ่นวันนี้นะคะ น้ำจะพาทุกคนไปดูวิธีการเอาตัวรอดในหน้าหนาวสำหรับคนขี้หนาวนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยหิมะตกหนักมาก เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวิธีการเอาตัวรอดในหน้าหนาวของประเทศญี่ปุ่นของน้ำจะเป็นยังไงค่ะสำหรับอุปกรณ์แรกที่แนะนำนะคะสำหรับวิธีการเอาตัวรอดในหน้าหนาวก็คือสิ่งนี้ค่ะ ฮีเตอร์นั่นเองค่ะ ฮีเตอร์ในบ้านนะคะ บ้านเราเนี่ยคุณแม่เนี่ยตื่นมาก็คือเปิดฮีเตอร์ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่จะตื่นคนแรกของบ้านนะคะ ก็เปิดฮีเตอร์ ฮีเตอร์บ้านเราเนี่ยเป็นฮีเตอร์แบบใช้ทั้งน้ำมันแล้วก็ทั้งไฟฟ้าเลยค่ะ ข้อดีของฮีเตอร์เนี่ยก็คืออุ่นมากๆ อุ่นแบบทั่วห้องเลยนะคะ ถ้าเอามือมาอิงเนี่ยเหมือนกับเวลาที่เราเผาเผาไฟกองไฟแล้วเราเอามือไปอุ่นในกองไฟอะค่ะ เหมือนอย่างนั้นเลยอารมณ์แบบนั้น แต่ว่าข้อเสียของฮีเตอร์เนี่ยก็คือต้องคอยเติมน้ำมันค่ะ เพราะว่าเขาใช้ทั้งน้ำมันแล้วก็ทั้งไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นน้ำมันก็ต้องคอยเติมตลอดค่ะ ข้อเสียข้อนึงก็คือฮีเตอร์เนี่ยจะทำให้อากาศไม่บริสุทธิ์ เพราะว่าการเผาไหม้ของน้ำมันนะคะทำให้ได้ก๊าซออกซิเจนเยอะมากๆ พอได้ก๊าซออกซิเจนเยอะแล้วเนี่ย ในห้องเนี่ยอากาศก็จะไม่บริสุทธิ์นะคะ ก็จะต้องคอยปิดทุกสามชั่วโมง แล้วก็เปิดเปิดประตูห้องหรือเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทนั่นเองค่ะ สมัยนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขามีฮีเตอร์ที่ใช้ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ บ้านเราก็มีแต่ว่าให้คุณตาไปใช้นะคะ ก็ถ้าเป็นฮีเตอร์แบบใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะไม่ต้องคอยปิดฮีเตอร์ทุกสามชั่วโมง เพราะว่าอากาศมันบริสุทธิ์ตลอดอยู่แล้วนะคะ อันนั้นก็จะเป็นข้อดีมาก แต่เราไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันไม่อุ่นพอนะคะ ไม่อุ่นพอไม่ทันใจก็เลยยกให้คุณตาไปค่ะ นอกจากฮีเตอร์นะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยชีวิตในหน้าหนาวก็คือแอร์คอน โอกาซังこれなんというですか
エアコン。
แอร์คอน <laughs> ก็คือแอร์คอนนี่ นี่นะคะคือแอร์คอนหรือว่าเป็น air condition นั่นแหละค่ะ เป็นทั้ง air conditioner ในหน้าร้อนแล้วก็เป็นฮีเตอร์ในหน้าหนาวค่ะ มีทั้งแบบอุ่นทั้งเย็นในเครื่องเดียว ซึ่งคิดว่าแบบเนี้ยที่ไทยน่าจะไม่มีนะคะ ข้อดีของตัวแอร์คอนตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือไม่ต้องคอยปิดค่ะ เราไม่ต้องคอยปิดทุกสามชั่วโมง เพราะว่าเขาก็ทำเหมือนแอร์บ้านเลยนะคะทำให้อากาศบริสุทธิ์นั่นแหละค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือเขาไม่ได้ให้ความอบอุ่นเท่าฮีเตอร์ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวน้ำนะคะ รู้สึกว่าถึงจะเปิดแอร์ก็ยังหนาวอยู่ดี ถึงจะเปิดแอร์ตัวนี้ก็ยังหนาวอยู่ดี แต่มันก็ยังอุ่นกว่าไม่เปิดนั่นแหละค่ะ อืม แล้วก็ข้อสามนะคะ วิธีเอาตัวรอดหน้าหนาวข้อที่สามของบ้านเราก็คือ โต๊ะโคตัสึค่ะ โต๊ะโคตัสึก็คือแบบนี้
来ないね。
โต๊ะโคตัสึนะคะคนนี้ นี่นะคะ คือโต๊ะโคตัสึ โต๊ะโคตัสึเนี่ยก็คือจะเป็นโต๊ะข้างล่างข้างในเนี่ยจะมีโต๊ะอยู่ค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นมอเตอร์เป็นฮีเตอร์อยู่ข้างในนะคะ มีเท้าคุณแม่ด้วย <laughs> อันนี้เลย เป็นฮีเตอร์อยู่ข้างในแล้วก็ใช้ผ้านวมนะคะ ปูทับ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 กันสามชั้นนะคะ จากนั้นก็มีนี่แผ่นรองโต๊ะ เป็นโต๊ะเอาไว้วางของอะไรเงี้ย วางทับเป็นชั้นบนอีกทีนึง เวลานั่งนะคะก็จะมีที่รองก้นด้วยนะคะ ที่รองก้นเนี่ยก็จะนิ่มๆนะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นกับก้นด้วยค่ะ ข้อดีของโต๊ะโคตัสึนะคะ ก็คือเขาจะให้ความอบอุ่นที่เท้า เท้าจะอุ่นมากๆ บางทีแบบอุ่นจนร้อนเลยนะคะ แล้วก็เขาโต๊ะโคตัสึเนี่ยใช้ไฟฟ้านะคะ ไม่ได้ใช้น้ำมัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคอยเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคอยปิดทุกสามชั่วโมงด้วยค่ะ ส่วนข้อเสียของโคตัสึนะคะ ก็คือ หนึ่ง ถ้าเปิดทิ้งไว้จนร้อนจัดเนี่ย ก็จะทำให้ผิวเท้าเราเนี่ยไหม้ได้เลย นี่ก็คือคุณยายเดินอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ทำรายการแล้วก็มีคุณตาเดินด้วย <laughs> แล้วคุณยายกำลังฟังวิทยุอยู่นะคะ อาจจะได้ยินเสียงวิทยุดังนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีที่ที่เงียบสงบกว่านี้แล้วนะคะ เนื่องจากเราอยู่กัน หลายคนนะคะ ในบ้านนี้ <laughs> อ่ะก็คือโคตัสึเนี่ยทำให้ผิวไหม้ได้เลยนะคะ ถ้าเปิดทิ้งเอาไว้นะคะ บางทีเนี่ยทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรด้วย แล้วก็กลายเป็นไฟไหม้บ้านในที่สุดนะคะ ซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยมีไฟไหม้บ้านบ่อยมากๆนะคะ บ่อยกว่าที่เราคาดคิดไว้มากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เลิกใช้โคตัสึนะคะ เราต้องถอดปลั๊กปิดสวิตช์ถอดปลั๊กออกทันทีค่ะ ห้ามปล่อยไว้ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ แนะนำให้ใส่รองเท้า slipper ในบ้านค่ะ สำหรับใครที่ใส่รองเท้า slipper อยู่แล้วเนี่ยก็โอเคนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าคนที่เพิ่งมาจากประเทศไทยใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะยังไม่ได้ใส่ slipper ไม่ไม่ได้ ก็จะมีคนที่ไม่ใส่ slipper อยู่แล้ว ปกติอยู่ไทยไม่ได้ใส่ slipper อะไรเงี้ย แนะนำให้ใส่ slipper ค่ะ เพราะว่าพื้นมันจะเย็นมากตอนเช้าๆหน้าหนาวอะไรเงี้ย พื้นเย็นมาก แล้วรองเท้า slipper เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่รองเท้า slipper เดินในบ้านนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือแนะนำให้ใส่ชุดนอนที่เป็นขนหนาๆแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือชุดนอนของเราเองนะ ที่คุณแม่ซื้อให้เป็นของขวัญ ให้ใส่ชุดนอนที่เป็นผ้าแบบนี้เลย ผ้าแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันอุ่นมาก แล้วมันก็ช่วยได้มาก ต้องบอกว่าชุดนอนแบบเนี้ยคือแพงนิดนึง แพงกว่าชุดนอนปกติทั่วไป แต่ว่า ใส่แล้วมันนอนแล้วมันอุ่นมาก มันคุ้มค่ะ คุ้มที่จะลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อชุดนอนแบบผ้าหนาๆแบบนี้เลยทีเดียวค่ะ จบๆ ข้อเจ็ดก็คือใส่ถุงเท้าหนาๆสำหรับหน้าหนาวนะคะ ถุงเท้าที่เขาเขียนเอาไว้ว่าให้ความอบอุ่น ให้ใส่ได้ในฤดูหนาวอะไรเงี้ย ซื้อมาใส่เลยค่ะ คุ้มจริงๆ ใส่แล้วมันอุ่นมากกว่าถุงเท้าปกติทั่วไป มากๆนะคะ น้ำเนี่ยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นแบบ ตอนที่เป็นนักเรียนเนี่ยแหละค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นคนที่ขี้งกมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ซื้ออะไรที่มันแพงเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็แหล่งช้อปปิ้งของเราก็คือร้านร้อยเยนนะคะ ไดโซะ ก็แล้วก็ซื้อถุงเท้าในไดโซะร้อยเยน สามสิบบาท ปรากฏว่าไม่อุ่นเลย ไม่อุ่นแบบไม่อุ่นเลย ซื้อแล้วรู้สึกว่าเสียดายเงินมาก เราก็เลยแบบ ไม่ไหวอะ เพราะเราเป็นคนที่เท้าเย็นนะคะ มือมือเย็นเท้าเย็นง่ายมาก ขี้หนาวมาก ก็เลยแบบไปซื้อถุงเท้าที่มันหนาๆที่เขาเขียนเอาไว้ว่าสำหรับหน้าหนาวไปเลยดีกว่าทีเดียวจบ ถุงเท้าอาจจะแบบราคา แปดร้อย หนึ่งพัน หมายถึงพันเยนนะคะ แปดร้อยเยน หนึ่งพันเยน อะไรอย่างเงี้ย ประมาณ สามร้อย บาท ก็ซื้อมาเลยค่ะ ซื้อมาแบบประมาณสองคู่ แล้วก็ใส่วนๆๆไปอะค่ะ ก็ช่วยได้เยอะมาก ชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ แนะนำให้ซื้อไปเลยถุงเท้าสำหรับหนาๆสำหรับหน้าหนาวนะคะ ใครที่ขี้หนาวแล้วแบบคิดว่าจะเอาตัวไม่รอดอะไรเงี้ย ไม่น่าจะมีชีวิตรอดได้ก็ไปซื้อเถอะค่ะ ช่วยได้จริงๆ นี่นะคะ ถุงเท้าที่น้ำซื้อมา อันนี้แปดร้อยเยน ซื้อมาจากร้านขายยา อันนี้อุ่นมากๆ หนามากนะคะ ถ้าดูจากผ้าก็จะรู้เลยว่าหนามาก แล้วก็อุปกรณ์ที่เอาตัวรอดได้ในหน้าหนาวคือผ้าห่มไฟฟ้าค่ะ ตอนนี้น้ำอยู่ในห้องนอนนะคะ ผ้าห่มไฟฟ้าก็คือแบบ ผ้าห่มที่ แบบนี้ค่ะ นี่คือผ้าห่มไฟฟ้าของเรา นี่คือสิ่งที่แบบ ทำให้เราเอาตัวรอดในหน้าหนาวได้ ผ่านไปได้ทุกคืน ทุกคืน ทุกคืนนะคะ ก็คือผ้าห่มไฟฟ้าจริงๆ ถ้าไม่มีน้องผ้าห่มไฟฟ้านะคะ ก็คือนอนไม่หลับ เพราะว่าหนาวมาก นี่นะคะ ผ้าห่มไฟฟ้าเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย ให้เปิดเลื่อนได้ เลื่อนตรงนี้ ร้อนสุด ร้อนน้อย ปิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือผ้าห่มไฟฟ้านะคะ ทีแรกเนี่ย เล่าให้ฟังว่าตอนแรกนะคะ น้ำเพิ่งมาอยู่ญี่ปุ่นใหม่ๆ ยังไม่รู้ว่าเขามีผ้าห่มไฟฟ้าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ทนนอน ทุกคืนพออาบน้ำเสร็จปั๊บ มาเข้าห้องนอนจะหนาวมาก เพราะว่า ห้องนอนมันก็จะเย็นนะคะ เราไม่ได้แบบมีคนอยู่ไม่ได้เปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเย็นมากหนาวมากนะคะ เราก็ <laughs> นอนหนาวแบบหลับไม่หลับนอนไม่หลับจนกว่าจะแบบจนกว่าห้องจะอุ่นขึ้นนะคะ เราถึงจะนอนหลับได้ จนแบบเราไม่ไหว เราก็เลยบอกคุณสามีว่า เฮ้ย เรานอนไม่หลับเลยเพราะมันหนาวมาก แล้วเราก็ไปเจอไปเจอโฆษณาที่พูดถึงผ้าห่มไฟฟ้า ผ้าห่มไฟฟ้า <laughs> ในนิโตรินะคะ เราก็เลยแบบชวนคุณสามีไปซื้อผ้าห่มไฟฟ้าเลยปะ แพงแค่ไหนฉันก็จะซื้อ เพราะว่าฉันนอนไม่หลับจริงๆ ก็ชวนนางไปซื้อผ้าห่มไฟฟ้า ที่นิโตริประมาณ สี่พัน เยนเท่านั้นเอง ปรากฏว่ามันไม่ได้แพงมาก แค่ สี่พัน เยนหรือประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เลยซื้อมา แล้วจากนั้นก็ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ นอนหลับง่ายมาก คือหนาวๆมาเปิดผ้าห่มไฟฟ้าประมาณแบบไม่กี่นาทีก็คือนอนหลับได้เลย แต่ว่าข้อเสียของผ้าห่มไฟฟ้าเนี่ยก็คือ ถ้าเปิดแบบร้อนมากๆนะคะ เปิดเบอร์ร้อนมากๆ นอนๆไปเหงื่อแตกค่ะ ร้อนจัด ร้อนมากๆ มันร้อนจริงๆ เพราะว่าเราไม่ได้มีแค่ผ้าห่มไฟฟ้าผืนเดียวนะคะ เรายังมีแบบฟุตงผืนที่หนึ่ง ฟูตงผืนที่สอง ฟูตงผืนที่สามนะคะ เรานอนแบบผ้าห่มสี่ผืนนะคะ ในการนอนในหน้าหนาวนี่ อันนี้คือผ้าห่มฟูตงนะคะ ฟูตงคือผ้าห่มของญี่ปุ่นนั่นแหละ เป็นแบบอุ่นๆเลยนะคะ ฟูตงผืนหนึ่ง แล้วก็เป็นผ้าห่มขนเป็ดอีกผืนหนึ่ง แล้วก็เป็นฟูตงอีกชั้นหนึ่งนะคะ ถึงจะเป็นผ้าห่มไฟฟ้าของเรานะคะ แบบนี้เลย นอนแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คือ อย่าเปิด max คือเปิด max ได้แต่ว่าก่อนนอนเนี่ยควรที่จะเบาให้เหลือแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองพอ เพราะว่ามันจะร้อนมากๆตอนเช้านะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ให้ความอบอุ่นในบ้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดูอุปกรณ์ที่ใช้เอาตัวรอดนอกบ้านกันบ้างค่ะ สำหรับข้อแรกเลยนะคะ อุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราอยู่รอดในหน้าหนาวในญี่ปุ่นนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ถุงมือค่ะ หลายๆคนบอกว่ารู้อยู่แล้วถุงมือนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ ถุงมือจริงๆก็นั่นแหละค่ะ บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราอะตอนที่เรามาญี่ปุ่นใหม่ๆ เราไม่รู้นะคะว่าถุงมือเนี่ยก็มีหลายประเภทหลายแบบ คือความที่เราเป็นคนขี้งกนะคะ ก็เลยแบบไปเจอถุงมือที่ร้านร้อยเยน เราก็เลยไปซื้อมา ปรากฏว่ามันไม่อุ่นเลยค่ะ มันไม่ได้ช่วยให้เราอุ่นขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เราก็รู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มมากๆ ก็เลยแบบไปหาถุงมือที่เป็นถุงมือสำหรับหน้าหนาวโดยเฉพาะคือถุงมือสำหรับเล่นในหิมะเลยนะคะ ก็คือถุงมือที่แบบเนี้ยราคาแพงกว่าถุงมือร้อยเยนแน่นอน แต่ว่าต้องบอกว่ามันคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าทั้งเนี่ยสามารถเดินได้บนหิมะ จับหิมะได้ ไม่เปียกเข้าไปข้างใน แล้วก็ให้ความอบอุ่นด้วยนะคะ ลมเข้าไม่ได้เลย เพราะว่านี่ค่ะมีสองชั้นนะคะ มีผ้าข้างในสองชั้น เป็นชั้นข้างนอกกันน้ำ แล้วก็ข้างในเป็นแบบให้ความอบอุ่น เพราะฉะนั้นใครที่ขี้หนาวนะคะ แนะนำให้ซื้อถุงมือแบบสำหรับเล่นหิมะแบบนี้เลยค่ะ แล้วมันคุ้มมากๆ เวลาที่เราแบบเดินไปข้างนอกอะไรเงี้ย เดินกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าอุ่นเอาอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มาเที่ยวในหน้าหนาวหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในหน้าหนาวหรือในหิมะอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้หาซื้อถุงมือที่เป็นสำหรับเล่นหิมะแบบนี้เลย เก็บเอาไว้มีไว้ไม่เสียหายค่ะ แล้วก็ข้อต่อมานะคะก็คือรองเท้าบูทสำหรับเดินในหิมะค่ะ เพราะว่าเมืองที่น้ำอยู่อย่างที่บอกนะคะ คือคานาซาวะเรามีหิมะตกเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาตัวรอดได้ในหิมะถ้าต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะต้องใส่รองเท้าบูทค่ะ รองเท้าผ้าใบธรรมดาเอาไม่อยู่นะคะ เพราะมันหนาวมากแล้ว แล้วหิมะเนี่ยสกัดเท้าจนแบบเท้าคือเย็นชาไม่รู้สึกไม่มีความรู้สึกเลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ทรมานมากๆ เพราะฉะนั้นแนะนำใครที่อยู่เมืองหิมะนะคะ ให้ไปหาซื้อรองเท้าบูทลงทุนไปเลยค่ะ เอาแบบดีๆไปเลย เอาแบบอุ่นๆที่มันกันลื่นกันน้ำ แล้วก็ใส่ได้ยาวๆทุกปีนะคะ อย่างเช่นรองเท้าอันนี้นะคะ รองเท้าบูทของน้ำนะคะ เดินแบบ เดินในหิมะกันไปเลยแบบนี้เลยอุ่นๆนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบ บุขนขนอย่างนี้นะคะ ผ้าขนซึ่งอุ่นมากๆ เวลาที่เดินบนแบบบนหิมะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความหนาวเลยนะคะ ดีมากอุ่นมาก เพราะฉะนั้นลงทุนไปทีเดียวค่ะ น้ำเคยนะคะ ตอนที่มาเรียนแลกเปลี่ยน ที่ญี่ปุ่นแล้วเราไม่รู้ว่าหิมะจะตกหนักขนาดนี้ เราก็ไม่ได้ซื้อรองเท้าบูทนะคะ ใส่แบบเป็นรองเท้าผ้าใบไปเดินที่สวนเคโรโกเอ็น ซึ่งหิมะตกหนักมาก ปรากฏว่าเราเดินแบบไม่ไหว เพราะว่า หิมะมันกัดเท้าด้วยความที่มันหนาวมากๆ แล้วเราเป็นคนที่มือเย็นเท้าเย็นนะคะ พอแบบเจอหิมะตกมากๆ แล้วรองเท้าเราไม่ใช่รองเท้าแบบให้ความอบอุ่นขนาดนั้น ปรากฏว่าไม่ไหว ต้องไปหาซื้อรองเท้าใส่เปลี่ยนเลยนะตอนนั้นเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ทรมานมากๆนะคะ การใช้ชีวิตในหน้าหนาวในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ข้อหกนะคะสำหรับใครที่มีรถยนต์นะคะ แล้วรู้ว่า หิมะจะตกมากๆนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นค่ะ นี่นะคะ เขาจะยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นแบบนี้ เพื่อป้องกันเวลาที่หิมะตกหนักมากๆ แล้วเขาต้องการใช้รถนะคะ เวลาที่หิมะตกหนักปุ๊บ พอหิมะละลายนะคะ หิมะจะกลายเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะทำให้ที่ปัดน้ำฝนใช้การไม่ได้ค่ะ พอใช้การไม่ได้ที่ปัดน้ำฝนก็จะพังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีรถยนต์นะคะ แนะนำว่าถ้ารู้ว่าคืนนี้หิมะจะตกหนัก หรือพรุ่งนี้หิมะจะตกหนักนะคะ ให้ยกที่ปัดน้ำฝนทุกครั้งนะคะ ให้ยกที่ปัดน้ำฝนทุกครั้งเพื่อป้องกันหิมะพังทำพังนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลาที่จะใช้รถยนต์นะคะ ถ้าสมมติว่าหิมะตกมาหนักๆเลย พอหิมะตกหนักปั๊บ หิมะปรากฏว่าวันต่อมาจะใช้รถยนต์ แต่รถยนต์บนหลังคาเต็มไปด้วยหิมะนะคะ นี่ก็คือหิมะละลายแล้ว ถ้าเต็มไปด้วยหิมะเนี่ย เขาก็จะต้องกวาดหิมะออกก่อนนะคะ จากบนหลังคารถนั่นเองค่ะ เขาก็จะมีที่กวาดหิมะนะคะ สำหรับที่กวาดหิมะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ นี่คือที่กวาดหิมะของญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่ป้องกันหิมะหล่นเวลาขับรถนั่นเองนะคะ เวลาที่ขับรถเนี่ยหิมะมันขยับได้ พอขยับปุ๊บหิมพอเบรกอย่างเงี้ยหิมะก็จะตกมาข้างหน้า ก็จะบดบังวิสัยทัศน์การขับรถของรถเรา แล้วก็ของรถคันหลังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครมีรถยนต์นะคะ ถ้าหิมะตกหนักเนี่ยแนะนำให้กวาดทำความสะอาดหิมะบนหลังคารถออกก่อนค่ะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ก็คือคนญี่ปุ่นถ้าใครที่มีรถยนต์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนยางรถยนต์เป็นยางสำหรับหิมะสำหรับใช้ในหน้าหนาวนะคะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยที่คานาซาวะเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเมืองที่หิมะตกหนักมาก อย่างตอนนี้ที่น้ำคุยอยู่เนี่ยก็หิมะตกนะคะ ตกเบาๆลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้เห็นข้างหลังไหมคะ นี่ก็คือหิมะหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการเดินทางในคานาซาวะนะคะ หรือว่าจังหวัดไหนที่มีหิมะตกเยอะๆนะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะเปลี่ยนล้อยางรถยนต์กันตั้งแต่ก่อนที่หิมะจะตกเลยค่ะ คือในช่วงประมาณเดือนธันวาคมก็จะเปลี่ยนล้อรถยนต์แล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นยางสำหรับหน้าหนาวโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งสำหรับล้อยางรถยนต์เนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สิบ ปีนะคะ พอครบ สิบ ปีก็ควรที่จะเปลี่ยนใหม่ เพราะมันจะทำให้ยางเริ่มสึกหรอ แล้วก็อาจจะระเบิดได้ถ้าหากใช้งานไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงช่วงเดือนประมาณเดือนเมษา เขาก็จะเปลี่ยนล้อรถกลับเป็นล้อธรรมดาค่ะ อย่างเช่นโตเกียวเมื่อปีนี้ที่หิมะตกในโตเกียวนะคะ ได้ข่าวมาว่าพอหิมะตกปุ๊บเนื่องจากชาวโตเกียวเขาไม่มีหิมะ รถยนต์เขาก็จะไม่ได้เปลี่ยนเป็นล้อสำหรับหิมะ พอวันไหนที่หิมะตกปั๊บ ปรากฏว่าก็คือด้วยความที่ล้อมันไม่ใช่เป็นล้อหิมะค่ะ มันก็จะทำให้ลื่นมาก พอลื่นมากก็เกิดอุบัติเหตุเยอะมากๆในโตเกียวนะคะ แทบจะทุกมุมถนนเลยนะคะ ในปีที่ผ่านมานี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนล้อรถยนต์ในช่วงหน้าหนาวหรือช่วงที่มีหิมะตกสำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ นี่ค่ะ เพิ่งหล่นลงมาเมื่อกี้นะคะ เวลาที่เราเดินอยู่ข้างนอกหรือว่าเดินอยู่ตรงบริเวณที่เป็นหลังคาบ้านนะคะ แนะนำให้ระวังถ้าได้ยินเสียงแบบมีเสียงอยู่ข้างบนหัวอะไรเงี้ย ให้ระวังหิมะตกลงมาทับหัวนะคะ <laughs> เมื่อกี้นี้หิมะเพิ่งตกลงมาเลยนะคะ อย่างเช่นเนี่ยหิมะจะเกาะอยู่ที่หลังคาบ้านตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยหิมะสามารถตกลงมาทับหัวได้ตลอดเลยนะคะ อย่างน้ำยืนอยู่เนี่ยก็ต้องยืนอยู่ให้ห่างจากหลังคาบ้านเป็นระยะนิดนึงนะคะ เวลาที่หิมะตกหนักมากๆนะคะ แล้วพอวันต่อมาหิมะเริ่มละลาย เขาจะละลายเป็นน้ำลงมาข้างล่าง แล้วเขาก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง พอเป็นน้ำแข็งปุ๊บหิมะมันก็จะไหลลงมาง่ายขึ้น ไหลลงมาง่ายจากบนหลังคาบ้านนะคะ พอไหลลงมาง่ายปุ๊บ ก็จะ เวลาที่คนเดินผ่านอะไรเงี้ย ก็สามารถหล่นลงมาทับหัวเราได้เลยนะคะ ต้องระวังให้ดีมากๆ เวลาที่จะเดินผ่านหิมะนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเราเคยแบบไม่รู้ว่าหิมะมันจะตกลงมาได้จากหลังคาบ้านอะไรเงี้ย เราก็เดินเดินอยู่ตรงหลังคา พอเราเดินแบบจังหวะที่เราเข้าไปในบ้านทีเดียวหิมะฟู่หล่นลงมาข้างหลังเลยนะคะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งตอนนั้นอยู่ที่มหาลัย มหาลัยคานาซาวะกำลังนั่งทานข้าวอยู่ที่ชั้นห้า เรามองไปเห็นตึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นจากชั้นเจ็ดจากหลังคาชั้นเจ็ด เรามองเห็นหิมะนะคะ แบบเป็นแถวยาวๆอย่างนี้เลยนะ หล่นลงมาจากหลังคาชั้นเจ็ด ลงไปที่ข้างล่างชั้นหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งโชคดีมากที่ไม่มีใครยืนอยู่ข้างล่างตรงนั้น เพราะว่าหิมะที่ตกมาจากชั้นเจ็ดเนี่ย มีแรงที่หนักมากๆ สามารถที่จะทับให้เราแบบคอหักลงไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันตรายมากๆ ใครที่เดินผ่านบริเวณที่เป็นหลังคาแล้วมีหิมะตกเยอะๆนะคะ แนะนำว่าให้ระมัดระวังให้ดีค่ะ ถ้าได้ยินเสียงแบบโครมๆอยู่ข้างบนเนี่ย ให้รีบวิ่งหนีเลยนะคะ อย่าไปยืนใต้หลังคาบ้านเด็ดขาดค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับการเอาตัวรอดในหน้าหนาวของชาวญี่ปุ่นของเราของบ้านเรานะคะ ใครที่มีวิธีไหนแนะนำเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีใครที่มีวิธีที่แปลกประหลาดไปจากวิธีของน้ำนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้มาบอกกันได้นะคะ เชื่อว่ามีพี่ๆคนไทยในญี่ปุ่นหลายๆคนที่ต้องรับมือกับอากาศหนาวแน่นอนนะคะ พี่ๆแต่ละคนหรือว่าเพื่อนๆแต่ละคนมีวิธีการยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอของน้ำนะคะ ยังไงก็ฝากถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยววันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ